สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมวัว ชาโลเล่ครับชาโลเล่ไอ เลือดสูงครับตัวนี้ผสมกับพ่อพันธุ์บรามันแดงลูกผสมไว้แล้วครับดูครับการยืน ตัวนี้ท้องห้าเดือนกว่านะครับหรือว่าประมาณหกเดือนนี่แหละครับ นี่ดูครับ ดูครับความงามของเขาครับ ดูแข้งขากีบเท้าสวยครับข้อขาตรง ลึงกระชับลึงสวยหลังตรงครับไม่มีแอนเลยนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่สี่สิบนะครับหรือว่า สี่หมื่นนั่นเองครับนี่ เนี่ยดูรอบๆเลยครับดูท้ายครับ นี่ครับ กกหางใหญ่ครับ นี่ครับ แข้งขาสวยครับ ชาโลเล่ครับ หน้าสวยครับนี่ วัวสาวท้องแรกนะครับย้ำครับวัวสาวท้องแรกครับยังไม่เคยมีลูกครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งเป็นวัวสาวครับ นี่เป็นแพ็กเกจคู่เลยครับ ขออภัยครับช่วงนี้อากาศไม่ค่อยจะดีครับเพราะว่า จะไอจามนิดหนึ่งครับ ทีนี้เป็นวัวไทย พื้นบ้านครับแต่ติดโบ๊ทครับนี่ ดูครับ เพิ่งลงเครื่องเมื่อวานครับ โบ๊ทเข้มมากครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เปิดไปที่ ยี่สิบเก้าหรือว่า สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่วัวสาวพร้อมผสมครับ นี่ครับหรือจะเอาเป็นยกคู่ครับก็ลดมาครับ คู่หนึ่งก็ประมาณ เจ็ดสิบห้านะครับหรือว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับนี่ครับพร้อมผสมเลยครับดูครับ เพศเขาก็เริ่มบวมแล้วครับ แข้งขาเขาครับ ขี้ไหลครับสงสัยกินหญ้าอ่อนครับดูครับ นี่ ลำตัวสวยครับแข้งขาดีปากใหญ่ครับ เล็บสวยครับดูครับเดี๋ยวให้เขา นี่ครับขาดน้ำเลี้ยงครับ ถ้าท้องแล้วก็อ้วนก็สวยงามครับนี่ สวยมากครับลำตัวใหญ่ยาวครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ทุกวันครับ ท่านใดที่สนใจก็สอบถามมาได้เบอร์ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด นะครับวัวอยู่ที่ ตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ ลองโทรมาสอบถามคุยกันได้ครับ ครับผมจากคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ